วันนี้จะพามาชมที่ไร่แปลงสวยนะคะ อยู่ใกล้ๆถนนราดยางเส้น สองเก้าศูนย์ มาเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นที่ไร่ที่ได้ทำการเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าแปลงติดกับถนนดินนะคะ ความกว้างของถนนดินอยู่ตรงนี้อยู่ที่ ห้า เมตรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ไร่แปลงสวยนะคะ อยู่ใกล้ๆถนนราดยางเส้น สองเก้าศูนย์ มาเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นที่ไร่ที่ได้ทำการเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าแปลงติดกับถนนดินนะคะ ความกว้างของถนนดินอยู่ตรงนี้อยู่ที่ ห้า เมตรค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านนะคะ ห่างมาประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกค่ะ เป็นแปลงที่ดินแปลงสวยนะคะ ดินดีเหมาะสำหรับท่านใดที่มองหาที่ดินที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนทำการเกษตรผสมผสานต่างๆได้นะคะ เอกสารสิทธิ์นะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สิบสอง ไร่ สาม งาน แปดสิบห้า ตารางวานะคะ เจ้าของนะคะเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ ไร่ละ ห้ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีหน้ากว้างที่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินตรงนี้นะคะ มีหน้ากว้างถึง เจ็ดสิบแปด เมตรนะคะ และมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ เป็นรูปแปลงสวยงามนะคะ สามารถที่จะรับชมรูปแปลงจากภาพมุมสูงได้นะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของก็ได้ทำการรังวัดปักหมุดเอาไว้ให้ครบทั้ง สี่จุดสี่ มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโคกแขวนใหม่นะคะ หมู่ที่สอง ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แปลงที่ดินของเราก็จะสามารถมองเห็นถนนราดยางเส้น สองเก้าศูนย์ ได้เลยนะคะ ห่างลงมาเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ และแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลพันดุงมา ก็ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอขามทะเลสอ สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอขามทะเลสอ ก็ห่างมา สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดนะคะ เดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะคะ แปลงที่ดินของเราก็เดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ แปลงที่ดินของเราอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ไร่ดินดีนะคะ แล้วก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมค่ะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองร้อย เมตรเลยนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของก็ได้ปลูกเป็นไร่ข้าวโพดและไร่มันนะคะ ข้าวโพดก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นมันสำปะหลังนะคะ หากท่านใดนะคะ มองหาที่ดินแปลงสวยๆ ทำเลดีๆ แปลงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ จะมาจัดล็อกแบ่งขายก็ได้เช่นกันนะคะ แปลงนี้ ย้ำอีกทีนะคะ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่รวมอยู่ที่ สิบสอง ไร่ สาม งาน แปดสิบห้า ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นแปลงที่ดินทำเลดีนะคะ ดินดี บรรยากาศดีไม่แออัดค่ะ อยู่ใกล้ๆชุมชน อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ ห่างมาเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านก็ห่างมาประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้นะคะ พิกัดทางเราได้แนบไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ ขอดูโฉนด ขอดูเอกสารต่างๆได้นะคะ ค่าใช้จ่ายในวันโอนแปลงที่ดินแปลงนี้ก็คนละครึ่งนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ ไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่หน หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ